อ้าว โอ้ โยมอยู่กับใคร
อยู่กับลูก
อยู่กับลูกใช่ไหม
จ้ะ
อ๋ออยู่กับลูก ก็ชัดแล้วอยู่กับลูก นี่เหรอลูกเหรอ
เนี่ย
ลูกกี่คน
อยู่กับหลานมีลูกชายอีกคนนึง
คนเดียวเนี่ย ลูกชายคนหลาน
อ๋อมีหลานด้วย
จ้ะ
แล้วมีเหลนไหม
ไม่มียังไม่มี
มีแต่เขาอยู่เขาคนละที่
ยังไม่ โอเคครับ แล้วทำงานทำการอะไรกันตอนนี้
ตอนนี้ตกงานเขาปลดออกทั้งแม่ทั้งลูกเลย
ไม่ได้ทำ ตกงาน
ฮะ
กำลังตกงาน
เหรอ
ตกงานก็เป็น
ปกติทำงานอะไร
ทำงานอยู่โรงงานนะคะ แล้ว
โยนนั่งก่อนเลย
โรงงานเขา
เดี๋ยวโยมไปนั่งนู้นไป โยมไปนั่งนู้นไปเดี๋ยวจะมานั่งนี้ เดี๋ยวจะมานั่งหัวบันไดเนี่ยนะ
ขึ้น
เนี่ยนั่งหัวบันไดบ้าน ตกงาน
จ้า
ปกติทำงานอะไรโยม
ทำงานอยู่โรงงานเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ ลูกกับแม่ทำที่เดียวกัน
ทำคนละที่
แล้วทีนี้ทำไมถึงตกงานพร้อมกัน
ก็ เขาก็ปลดเหมือนกัน
แต่เขาปลดเขาจะไล่ทหาร
ลูกก็อยู่เนี่ยเดี๋ยวรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ไล่ทหารก่อน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้ว ตกลงกลายเป็นโยมกับลูกอยู่บ้านหลังนี้และใครทำงานบ้านหลังนี้
ก็หนูเป็นคนทำไงหนูเป็นคนทำแล้วก็ลูกชายทำด้วย
อ๋อตอนนี้ตกงานสองคน
จ้ะ
แล้วก็นี่คือแม่
นี่คือแม่
แล้ว ดาริ่งโยมอ่ะ
ตายตั้งแต่ลูกชายยังไม่เดินเลย
อ๋อเหรอโยมผู้ชาย
ไปอยู่กับเขานี่แหละ
ทำไมไปปุ๊บปั๊บอ่ะ
อุบัติเหตุอะไร
อ๋อ รถเครื่องหรือว่ารถยนต์
รถเครื่อง
โอ้ ช็อกไหม
ก็มีบ้างไง
แล้วยังคิดถึงเขาไหม
ก็ตอนนี้ก็เบาแล้ว
เบาเลยนะ
เพราะลูกชายก็โตแล้ว
แล้วทีนี้ ค่าครองชีพจะทำไงในเมื่อเราไม่ได้ทำงาน
ก็ยังไม่รู้ว่าตกงานมานานแล้วเนี่ย
เราแล้วจะใช้กินยังไงทีนี้
ก็รอประกันสังคมไง
ประกันสังคมเป็นเงินอะไรประกันสังคม
ก็ทำงานโรงงานก็ได้ประกันสังคมที่ว่าเขาเลิกจ้าง
อ๋อ เขายังไม่ได้ให้ใช่ไหม
ยัง เขากำลังทำเรื่องให้
นั่งตรงนี้
พวกนี้ได้เป็นแสนแสนหรือเปล่าพวกนี้ใช่ไหม
นั่งเลย
ก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นโรงงานบ้านนอกอ่ะเขาก็ให้แค่หน่อยเดียว
อ๋อ อ๋อ เอาอย่างนี้เดี๋ยว ไม่เป็นไร
นาที
ไม่เป็นไร
นาที
ประกันสังคม
พี่
นั่งก็บนนี้
ออกมาสิ
ไม่เป็นไรโยม
พี่
โยมไม่เป็นไรมานี่แหละ
ไปไหนแล้วเขาไม่ไหวหรอก
ไม่เป็นไรโยมมานี่แหละ
นั่ง อยู่กับบ้านเนี่ย
พี่
เดินไม่ไหว
ออกมา ออกมานี่แล้ว
87แล้วอ่ะ
มานี่ มาออกมาเขาจะถาม
87 87แล้วเหรอ
จ้ะ
โอ้โหก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่นะ
เดี๋ยวจ้ะ เนี่ยลูกชาย
โอ้
อ่ะหวัดดีเขาสิ
จะได้ทหารนะทหารที่นี่เขาโล่นเยอะสิ
อ๋ออายุเท่าไหร่ลูก
21ครับ
21อ๋อ เกณฑ์ทหารหรือยังลูก
ยัง
ยัง
รอ
อีกเดือนสองเดือน
รอเขายังไม่เรียกเนี่ย จะเรียกรุ่นนี้แหละก็เขายังไม่เรียก รอโลกเลยเนี่ย
อ๋อยังมีโควิดอยู่ใช่ไหม
ใช่
จะได้ทหารเลยเขาก็ปล
แล้ว ถามยิงตัวนี้แล้วโยมกินจ่ายกันยังไงเมื่อตกงาน
ดออกจากงานพอดีแม่มันทำคนเดียวทำอะไรก็ไม่รู้
เงินคนแก่
ฮะ
กินเงินคนแก่
เหรอ800
800
อ้าวไม่เป็นไร เดี๋ยว เอาข้าวสารไว้กินสัก8 ลูกและให้เงินไว้ใช้สัก 4,000 นะ ยามตกทุกข์ได้ยากโยมพระบิณฑบาตมาเยอะแล้ววันนี้ พระมีข้าวกินก็แบ่งกันกินเอามา เอาเงินให้โยม 4,000
คุณค่ะ
เอาไว้จุนเจือกันนะลูกเอาให้แม่
ขอมีโชคมีลาภมีเงินมีทองไหลมาเทมา
เก็บไว้นะ 4,000
มีเงินดาวเงินเดือนดีนะกันนะ ขอ
ก็สู้ๆไปนะ
มีแต่สุข
ไม่เป็นไร ชีวิตมันมีชะตาอยู่
เงินทองไหลมาเทมา หามีเงินดาวเงินเดือนขึ้นทุกเดือนทุกทั้ง้ปี
โอ
ไม่เจ็บไม่ไข้ ขออยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเทอญนะจ๊ะ
สา ธุนี่ โยมยายเทศสักกันดีไหมเนี่ยเอากันสั้นๆก็ได้ อัตหิตโนนาโถนะโยมตนเป็นที่พึ่งของตน
ก็อยู่วัด
อยู่บ้านหลังเนี้ยจ้ะ
นี่
เขาตอนนี้ไปไม่ไหว เกิดก็ไม่ได้อยู่
ในลองให้สติลูกหลานๆสมมติเนี่ยเดี๋ยวลูกหลานจะไปแล้วลองให้สติดูว่าจะให้แบบไหนเนี่ยการดำรงชีวิตยังไงลองให้สติลูกหลานดูดิ เอาสั้นๆก็ได้
ไม่รู้เรื่องเลย
เขาหูแกไม่
อ๋อ
หู
ดี
หูไม่ดีเอาไม่
ไม่ค่อยดี
เขา
เป็นไร
ก็
บอกว่าจะให้อยู่กันยังไงให้อดทนให้อยู่กันยังไงให้สู้กับโลกได้
อ๋อไปคนละทางเลยนี่
ขอให้รอดดูโควิดกันทุกคนทุกคนนะขอให้มีสุขกันทุกคนเชียวแล้วปีนี้เขาไม่ได้งานอยู่เขาไม่ให้
ล่ามก็เหลือเกินจริงๆ เดี๋ยวเพิ่มโยมอีก1,000 ไปให้สัก5,000
งานน้ำ
เผื่อไว้ใช้ เพราะว่าตกงานทั้งสองคนแล้วก็คนแก่อาศัยเงินคนแก่ได้ก็แค่นั้นนะมันไม่พอหรอกนะ เก็บไว้นะ
จ้าขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเงินไว้
ขอให้มีความสุขนะ
เงิน 5,000 เยอะไหมสำหรับตอนที่เราขัดสนเนี่ย
อา
เยอะมากเลย
นะ ใช่ไหม
ยุเท่าไหร่แล้วล่ะท่านอ่ะ
59
อ๋อ
59 59อย่าลืมพุทโธด้วยนะ
จ้า
เนี่ยพุทโธ
ก็ต้องอดทนอยู่ไว้อะตอนเนี้ย
อดทนด้วยพุทโธด้วย นะในลองพุทโธสัก3 คำที่พุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
แล้วกลับไปทำว่างๆก่อนนอนก่อนอะไรพุทโธนะไปแล้ว
จ้า
แต่ว่ามีความดีอยู่พระเลยมาเห็นไหม
ก็ทำความดี
ใช่ไหมเห็นไหม
ขอให้มีสุขกันนะ
ลูกดูแลดีไหม
ดี
เห็นไหมเป็นคนดี
จ้า
เห็นไหม
โอ้เขา
หูแกไม่ดี
เครื่องรักไม่ดี
เดี๋ยวพูดคำ ลูกเป็นคนกตัญญูไหม
ทำให้กินทุกวันจะกินอะไรเขาก็ทำให้กิน
โอ้เพิ่มอีก 2,000 ค่ากตัญญู อีก 2,000 เพิ่ม 2,000 ยามลำบาก เอาไปเลย 7,000 เลยนี่เอานี่
87แล้วเนี่ย
87
ไม่คุยแล้วนะ
จ้าโอ้โห
7,000 แล้ว 8,000 แล้ว
คุยกับเครื่องรับก็ไม่รู้เรื่อง
ไปแล้ว
เขาเป็นหลานอะไรเป็นสื่อให้
บ้านนู้จ้างพุทโธยังไม่ยอมพุทโธเลย
มากันเยอะเนี่ยโอ้โห
ได้500บ้านนู้ได้500ไปแล้ว